บอล เชิญยิ้ม โพสต์ล่าสุดหลังประกาศแตกหักโชค ไทรถแห่ จากกรณีศิลปินนักแสดงตลกดัง บอล เชิญยิ้ม ออกมาประกาศว่าไม่ร่วมงานกับโชค ไทรถแห่อีกแล้ว โดยมีใจความว่าเรียนแจ้งเจ้าภาพผู้จัดงานเจ้าของร้าน ผับเบียร์ร้านอาหารทุกท่านครับ ผมขออนุญาตขอไม่รับคิวงานคู่กับโชค โชคมงคลเพิ่มอีกครับ ส่วนคิวงานคู่ที่จองไว้แล้วนั้น ผมจะไปทำแสดงเต็มที่ทุกคิวงานแน่นอนครับ ไม่ได้จริงๆครับ ล่าสุดหนุ่มบอลได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังตกเป็นประเด็นข่าวพร้อมระบุว่า ใจแลกใจถึงไม่ได้กำไร แต่รู้ใจคนใช้ชีวิตให้มีความสุขกับเวลาที่เหลืออยู่ครับ ขอบคุณภาพจากพี่แขกครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกับคนที่ใช่เจ้าภาพทุกท่านครับ ผมรับผิดชอบและเต็มที่กับทุกงาน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ขอโทษที่พี่ดอนครับ ไม่น่าพาพี่มาเจอเรื่องแบบนี้ ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้รัวๆ